สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับอ่ะ เดินทางมาถึงผมวันนี้พร้อมส่งทุกท่านแล้วนะฮะนี่คือเหรียญที่ระลึก เก้าสิบเก้า ปีหลวงพ่อกันวัดพญาตินะฮะที่ระลึกรุ่นแรกครบรอบนะเก้าสิบเก้า ปีพอดีนะครับรุ่นนี้ นะผมได้มาทั้งหมดนะตอนนี้เนื้อทองแดงนะมีอยู่กับผมทั้งหมดสองลัง นะครับคนจองเต็มหมดแล้วนะฮะแต่ก็ได้ข่าวแว่วๆว่าจะมีเข้ามาเพิ่มอีกสักสิบเหรียญนะตอนนี้ ใครที่สั่งจองไม่ทันก็ให้ราคาเดิมนะเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทสามเหรียญ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าสองลังที่จะส่งวันนี้คือยอดจองเต็มมาแล้วได้ข่าวแว่วๆว่าจะมีเข้ามาอีกประมาณสิบเหรียญนะใครที่ ยังไม่ได้นะยังจองไม่ทัน หรืออยากจะได้เพิ่มนะติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับและผมก็มีรายการที่ห้ามาให้ดูด้วยวันนี้ นะรายการที่ห้าก็จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองซึ่งหายากเหลือเกินนะเขาเปิดกันในกลุ่มตอนนี้ประมาณ สองพัน บาทนะครับเป็นชุดแจกกรรมการรายการแจกกรรมการฟังให้ดีครับนะ เขาสร้างจำนวนสร้างที่สามร้อยองค์เดี๋ยววันนี้แกะให้ดูครับ สามร้อยองค์อยู่ในมือผมฮะหนึ่งในสามร้อยนะครับทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ ดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับนี่นะฮะ เป็นไงฮะ ในการปฏิสังขรณ์บูรณะพระอุโบสถวัดกระสังนะที่ระลึกครบรอบ เก้าสิบเก้า ปี เหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดวัดพญาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่นะ ของแท้อยู่ตรงนี้แล้วครับนี่คือทองคำคนจนนะ ทองแดงกระไหลทองครับ วันนี้นะเอาราคาพิเศษทุกท่าน หากไม่มีใครรับเหรียญนี้มีเหรียญเดียวด้วยวันนี้ตูมตามจะขอเอาไปเลี่ยมขึ้นคอทันทีนะจะนิมนต์หลวงปู่ขึ้นคอผมมีเหรียญเดียวและเขาสร้างสามร้อยเหรียญในกลุ่มหลวงพ่อกันตอนนี้คือตั้งรับบูชากันที่เหรียญละ สองพัน บาททุกท่านฟังให้ดี วันนี้เอาราคาพิเศษจากผมไปนะฟังนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ว่าไงครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี่ว่าไงปิดมา อ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าหลังจากลง YouTube ไปวันนี้นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมเชื่อว่า เหรียญนี้มีคนรับไปแน่นอนแต่หากไม่มีคนรับก็เดี๋ยวขึ้นคอผมวันนี้เลย นะส่งเลี่ยมวันนี้เลยนะครับเอามาดูเลขครับนะเพราะว่า นี่นะผมจะให้ดู พระสวยๆครับ องค์นี้เลขเก้าสิบสามเห็นไหมต่อโค้ดนะครับชัดเจน นะครับ เป็นทองแดงกอไรทองครับ แจกกรรมการนะครับไม่มีเช่าบูชาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เป็นห่วงเชื่อมเสียด้วยนะครับนี่ นะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนะ เห็นไหม โอ้โห รุ่นแรกหลวงพ่อกันเนี่ยออกสองสี่หกเก้านะครับเหรียญรุ่นแรกนะปีนี้ปีหกแปดก็ครบรอบเก้าสิบเก้าปี นะหลวงพ่อกันนะครับนี่ ปัจจุบันเขาบอกว่าเหรียญทองแดงรุ่นแรกหลวงพ่อกันเนี่ย ที่เป็นหนึ่งในห้าเบญจภาคีพระเหรียญเนี่ยนะ หายากเหลือเกินจนถูกจัดให้เป็นหนึ่งในห้าเบญจภาคีพระเหรียญเมืองไทย นะปัจจุบันสนนราคาเจ้าหาก็อย่างต่ำๆก็ต้องมีหลักสิบล้านนะครับ นะใครที่พลาดโอกาสนี้ไปก็คงต้องรอกันอีกนานแหละครับนะ คือตอนเนี้ย เนื้อทองแดงเนี่ยจะมีเข้ามาหาผมอีกประมาณสิบเหรียญนะเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาท สามเหรียญพันนะครับไม่ว่าท่านจะโอนเงินหรือท่านจะเก็บเงินปลายทางนะก็พร้อมส่งให้ในราคานี้เลยนะไม่ได้บวกเพิ่มนะส่วนเหรียญนี้นะทองแดงกระไหลทองนี่คือ ชุดแจกกรรมการเป็นรายการที่ห้านะสร้างแค่สามร้อยเหรียญนะเดี๋ยวให้ดูหน้าหลวงปู่ครับเดี๋ยวซูมดูหน้าหลวงปู่โอ้อย่างสวยเห็นไหมฮะ นี่คือผลงานการแกะบล็อกโดยการแกะมือนะไม่ใช่เครื่อง ซี เอ็น ซี นะเป็นงานแกะมือ งานนูนต่ำแบบโบราณนะซึ่ง เหมือนเหรียญสมัยก่อนนะก่อนปีพศสองพันห้าร้อย นะครับนี่นะ งานเป็นงานตื้นนะเขาเรียกว่างานบล็อกตื้นนะครับแบบนี้ บล็อกจะไม่นูนนะฮะก็เลยงานบล็อกตื้นนะ นี่พระอุปัชฌาย์นะครับนี่สวยมากนะครับ เห็นไหมฮะ พระอุปัชฌาย์กลั่นนะครับเห็นไหม สวยมากนะครับใครได้ไปก็ถือว่า นะครับ เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับนี่ บูรณะพระอุโบสถนะครับชัดเจนนี่ต่อโค้ดเห็นไหมฮะ เนี่ยมีต่อโค้ดชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้คือเลขเก้าสามนะครับชัดเจนนะครับ สวยมากนะครับ ท่านไหนได้ไปก็ ยินดีกับท่านด้วย นะครับนะฮะ สวยมากนะครับ ก็เหรียญนี้ผมมีเหรียญเดียวนะเปิดเอาไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะพร้อมส่งให้วันนี้เลยนะท่านไหนอยากจะรับก็แจ้งเข้ามาหรือท่านไหนอยากจะได้เหรียญเหรียญทองแดงนะผมมีเหลืออยู่ประมาณสามเหรียญนะฮะเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกภายในวันสองวันนี้ ก็พร้อมส่งให้เลยนะทองแดงท่านไหนจะรับเพิ่มก็แจ้งเข้ามานะเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทสามเหรียญหนึ่งพันบาทนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวทุกท่านนะว่าหลวงพ่อกันผมพร้อมส่งให้วันนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ